ขอบคุณครับร้านใบตองที่รังสรรค์ งานนี้ให้ผมนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับก็ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งชีวิตจะได้มีงานที่สวยขนาดนี้ครับ
เรียกได้ว่าเป็นงานที่สวยถูกใจ มากๆเลยนะคะ คือบอกคอนเซปต์ไปว่ายังไงก็คือร้านใบตองนี่คือ create แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ตรงใจเรามากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าบ่าวสาวคู่ไหนที่มี plan ที่จะแต่ง แนะนำเลยนะคะ ให้ปรึกษาที่ร้านใบตองได้เลยนะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ